บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้า เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทตโมเดิร์นในลอนดอนประเทศอังกฤษทำให้ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้าน แต่ยังเป็นงานศิลปะที่คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้จริงๆ หนึ่งในบ้านตัวอย่างที่น่าจับตามองคือ Captivate Plus ที่โดดเด่นด้วยพื้นที่ใช้สอยถึง สี่ร้อยสิบสอง ตารางเมตร มาพร้อมกับ ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และ สาม ที่จอดรถ เมื่อเราก้าวเข้าไปในบ้าน เราจะพบกับห้องนั่งเล่นที่มีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมผนังกระจกที่เข้ามุมเปิดรับวิวสวนอย่างเต็มที่ ทำให้บรรยากาศในบ้านโปร่งโล่งสบายและสดชื่นมากขึ้น พร้อมพื้นที่รับประทานอาหารที่มีขนาดใหญ่เหมาะสำหรับการจัดงานเลี้ยงหรือนั่งทานข้าวกับครอบครัวได้อย่างสบายๆ เมื่อขึ้นไปที่ชั้น สอง เราจะพบกับ Family Area ขนาดใหญ่ที่สามารถใช้เป็นมุมพักผ่อนสำหรับครอบครัวหรือมุมทำงานได้อย่างลงตัว ตรงโถงบันไดก็ยังมีชั้นลอย ซึ่งเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่ให้คุณสามารถทำเป็นมุมพักผ่อนหรือเป็นห้องพักได้ตามต้องการ Master Bedroom มีพื้นที่ขนาดใหญ่สามารถวางเตียง King Size พร้อมพื้นที่สำหรับชุดโซฟาและ Walk-in Closet ที่กว้างขวางสำหรับห้องนอนอีก สอง ห้องก็ไม่ธรรมดามีพื้นที่เพียงพอสำหรับเตียง ห้าถึงหก ฟุต พร้อมพื้นที่วาง armchair หรือโต๊ะทำงาน นอกจากบ้านที่น่าประทับใจแล้ว ส่วนกลางของโครงการก็ออกแบบมาได้อย่างสวยงามและน่าใช้งาน โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Tate Modern London ดีไซน์ที่โดดเด่นทันสมัย มีคลับเฮาส์สองชั้นที่ออกแบบด้วยรูปทรงที่ดูโมเดิร์น และมีดีไซน์แบบ Universal ทำให้รองรับการใช้งานของผู้คนทุกเจเนอเรชันได้อย่างลงตัว บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าจึงเป็นโครงการที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่มีคุณภาพ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน โครงการนี้ได้รังสรรค์พื้นที่พักอาศัยที่ผสานความทันสมัยเข้ากับความร่มรื่น เพื่อมอบประสบการณ์การอยู่อาศัยที่เหนือระดับให้กับครอบครัวของคุณ